สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ โอ้ ยางยับเลยครับมีรถไถ ดู แมคโครเดินไม่รู้กี่รอบแล้วครับ จอมลงทุน ห้างเนี้ยครับจอมลงทุน แมคโครต้องเดินทำทางแล้วครับ หิ้วดินมาด้วยนะครับเมื่อกี้ นี่ จานอาร์ต ขโมยดินเขาอีกแล้ว เขาแจ้งจับนะอาจารย์ ไม่มีรถไถครับ ต้องใช้แมคโครทำทาง กว่าจะเสร็จงานนะครับร่องนี้น่าจะเป็นหลุมเป็นไม่เป็นหลุมหรอกเป็นคลองเลยมั้ง <laughs> ขโมยดินหน่อย อย่างยับเลยครับ รถไถไม่มี ไม่แปลกครับที่ค่าตักแมคโครราคาเขาจะสูงหน่อย เพราะว่าแมคโครต้องลงทุนครับถ้าไม่มีรถไถก็ทำทาง ไม่ว่าจะเป็นรถดำจมแมคโครก็ ต้องออกมาดันตูดอะไรประมาณนี้ครับ สมกับราคาที่เขาตั้งไว้ครับ เที่ยวละ80บ้างบางทีมก็90บางทีมก็100ครับ แล้วแต่ซื้อดิน วันนี้เราก็อยู่กับทีมงานเกียรติขจรครับ Construction เมื่อเช้าวิ่งคันเดียวครับ สายๆบ่ายๆเด็กน้อยตัวดำมาเสริมทัพอีกหนึ่งคัน เมื่อกี้มีมาเสริมทัพอีกหนึ่งคันครับ สายเหลือง ยางแตกครับพอดีผมอยู่นี่มาปะยางด้วย เท่าแก่ส่งมาปะยาง จมไหม จมอีกไปรอบหนึ่ง ไม่ถ้าจะจมจะไม่ได้เขาทำทางนะ นี่ครับ ชาเดอร์กี่หลุมวันนี้2หลุมบ่ สอง
ตรงเดิมนั่นแหละก็ว่าจะเหยียบให้มันแน่นเลย
บ่ บ่
เหมือนเดิมเลย
คลึบเลยเหมือนเดิมเลย โอ้ รถไม่แรงป่ะตัว
เ
<laughs> คนแรงกว่ารถ ชาเดอร์
ว่าจะเหยียบมันให้มันแน่นเลย
บ่
ไป จม
บ่
ต้องโซโร่
เซ็งเลย เสียฟอร์มหมดเลยโอ
อันนี้งานตรงกลางไม่จมหรอกไง
้ ใช่ไหมบ่ มันจมตรงนั้นบ่
จมทีเดียว
ตรงไมโครทำนี่นะ ไม่มีรถไถนี่ยับเลยเนาะ จอมลงทุนครับ ไอเมย์เกือบอยู่แล้วเมื่อกี้ตรงกระท่อมอ่ะ หมดดื้อๆเลยมาได้เฉยเลย
ถ้าทำเรื่อยๆวิ่งได้ตลอด
ฮะ
ถ้าทำเรื่อยๆวิ่งได้ตลอด
แต่มันเหนื่อยไมโครเหรอ
มันมีรถไถ
นั่นแหละ รถไถอยู่ทีมนู้นบ่
ไถเข้า
คันเล็กเหรอ
คันเล็กไม่มีผาน
คันไหน
มันไม่มีผานไงคันเล็ก
พานดัน ทำไมว่าไม่มี
ผานอันนั้นน่ะผานไถน่ะ
เป็นไร
มันไม่มี
ขาย
มันหักหมดแล้ว
บ่ หักหมดเลย โอ้
ได้ทุกปี
ฮะ
ได้ทุกปี
แต่ลูกปืน ฮะ มีไหม อ๋อใส่กลับบ่
ได้ทุกครั้งไม่เคยพลาด
บ่
ใช้2 วัน
ใช่ไหม วันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์กระนุยเหมือนเดิมครับ เสี่ยอาร์ต สายจก พอแล้วไม่ต้องทำดีหรอกเดี๋ยวชาเดอร์เอาไม่อยู่ ไม่ต้องทำดีหรอกเนาะ พอแล้ว <laughs> เอากลับไปคืน
สวยแล้วสวยแล้ว
สวยแล้ว โชว์ตูดโชว์ตูด
เอารถมาบน
<laughs> รถบดเลยบ่
รถเลยด้วย
ชาเดอร์บอกเอารถบดมาเลย ให้ต้นขับเนาะ ต้นรถบด
รอบนอย่างเดียว
ให้ดูหน้ารถยังกิ๊กเหมือนเดิมไหม กิ๊กไหม
รีบอะไรมีแต่เวียดนามมีแต่อะไร
ถุงยางใช่ไหม
นี่
โอ้ สวยสวย โอ้ฟิล์มนี่โหดเนาะ ลายสก๊อต
ไปหมดแล้วเขาเขียนลายไว้
ใช่ไหม
นั่นลายเหรอ
ลายไหน
ลายยักษ์นี่เลย
<laughs> ลายยับยุยี่บ่ ไหนมีหายมี
ไปที่นี่ที่วัด
อ๋อนี่เต็มแล้ว
เห็นแล้วมาสองเที่ยวสามเที่ยว
อยู่ไหน
ที่วัด
อ๋อวัดละ3เที่ยว
อะไรเป็นเที่ยวสี่เดียว
ไปวัดราคาเท่าไหร่
ไม่รู้เท่าไหร่วะ
2 ยี่บ่
ในห้าง
ถ้าแกว่า2 ยี่
ของวัด
ไม่รู้เหมือนกัน เอาลุย ไปครับ ชาร์เดอร์ คันเหลืองคันนี้คันที่3ครับ ปะยางเสร็จเมื่อกี้ ไปแล้วครับ สายเปรตสายเปรต สายเหลืองครับคันนี้ เดี๋ยวเราคอยโชว์ความลั่นคันนี้ลั่นแน่นอนคันนี้สีเหลือง อ่ะ มาดูความแรงของชาร์เดอร์หน่อยครับ จะรอดไหม จะรอดไหม โอ้ เยี่ยมเยี่ยม โอ้แรงครับแรง โอ้มีแต่ด่วนด้วยวะ ไม่ธรรมดา ไปครับ อ่ะ มาดูคันเหลืองหน่อยครับ สายลั่นครับคันนี้ แรงหรือเปล่า ยังไม่ค่อยเจอทางหนืดๆนะครับคันนี้เจ้าเมกา JO 8C โอ้ โอ้ 210 โอ้ลั่นจริง โอ้แรงมากครับคันนี้ ไป โอ้สุดยอดเลยครับ หอยตะลุม <laughs> ดูเทรลเลอร์ก็จอดรอครับ ทีมงานนี้กลับบ้านทุกวันครับ เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ ย้ายเข้าบ้านได้สบาย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ